เชฟ <laughs> อยากได้ขนมต้มไปใส่บาตรพรุ่งนี้อ่ะ
ขนมต้มไม่ซื้อจากตลาดมันง่ายกว่าไหมน่ะ
ไม่เอาอ่ะสูตรเชฟอร่อย
<laughs> ได้จัดให้ใส่น้ำสะอาดลงไปอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวเดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะครับจะเห็นว่าตอนนี้น้ำตาลที่เราเคี่ยวนะครับจะมีสีเข้มขึ้นให้เราใส่มะพร้าวขูดลงไปเลยผัดเลยตอนนี้นะครับผมผัดมะพร้าวกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ปิดเตาพักไว้ให้เย็นครับ เกลือป่นเดี๋ยวเราคลุกเกลือป่นให้มันมีรสเค็มๆนิดนึงนะเราจะปั้นไส้กันนะครับน้ำหนักไส้เนี่ยผมใช้ประมาณ6 กรัมนะครับเวลาปั้นนะครับพยายามอัดไส้ให้แน่นอัดไม่แน่นเนี่ยปัญหาที่เจอคือเวลาที่เราแป้งมาห่อเนี่ยมันก็จะแตกง่ายเนื่องจากไส้สูตรนี้มันร่วนนะครับเราจะแก้ปัญหาด้วยการที่นำไส้ไปแช่แข็งให้มันเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราจะปั้นง่ายขึ้นนะ ผสมแป้งใบเตยอันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับผสมกับน้ำใบเตย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปผสมแป้งอัญชันนะครับแป้งข้าวเหนียวครับน้ำอัญชัน เดี๋ยวเราไปเตรียมปั้นกันนะครับปั้นแป้งนะครับแป้งเราจะใช้น้ำหนักประมาณสัก12 กรัมเราก็แผ่นำไส้นะครับมาวางตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็หุ้มให้มิดตอนนี้เราจะห่อง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าไส้เราแข็งคึงให้ผิวข้างนอกมันเนียนเดี๋ยวเรามาปั้นสีเขียวกันบ้างนะครับใช้น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ12 กรัมสีเขียวหอมมากหอมใบเตยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้มจนกว่าจะลอยนะครับ
อร่อยป่ะอร่อยป่ะอร่อยป่ะอร่อยมากป่ะขนมต้มของเชฟขวัญมาใส่บาตร วันนี้เราใส่ได้5 องค์เรียบร้อยป่ะกลับ